รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ เปิดใช้มอเตอร์เวย์ปากช่องทางเลี่ยงเมืองโคราช ระยะทางกว่า เจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตร กรมทางหลวงนะครับ บริการฟรีตลอด สอง ปีถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนกว่าจะสร้างเสร็จครับ นายประเสริฐจันทรรวงทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม หรือว่า ดี อี เอส เป็นประธานเปิดบริการทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง หรือว่ามอเตอร์เวย์หมายเลขหก หรือว่าที่เราเรียกกันว่า เอ็ม หก นะครับ สายบางปะอินนครราชสีมาอย่างไม่เป็นทางการ โดยการเป็นเดิมเป็นการให้บริการฟรี ช่วงปากช่องถึงทางเลี่ยงเมืองโคราช ระยะทาง เจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตร ที่ก่อสร้างเสร็จแล้วทั้ง สี่ ช่องทางนะครับ ทั้งขาเข้าและขาออก เพื่ออำนวยความสะดวกการเดินทางของประชาชนช่วงเทศกาล และในเวลาปกติ รวมทั้งช่วยระบายรถบนเส้นทางหลวงหมายเลขสอง หรือว่าถนนมิตรภาพด้วยครับ
ค่ะโดยเปิดให้บริการฟรีเป็นเวลาประมาณ สอง ปีค่ะจนถึงปี หกแปด หรือว่าจนกว่าจะก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วก็เก็บค่าผ่านทางค่ะโดยมีจุดเข้าออกเนี่ยทั้ง สี่ จุดได้แก่จุดเข้าออกบริเวณศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดนครชัยบุรินทร์ช่วงกิโลเมตรที่ หกสิบห้า ตำบลหนองสาหร่ายค่ะอำเภอปากช่องจุดที่สองนะคะก็คือจุดเข้าออกช่วงต่างระดับสีคิ้วบ้านหนองรีตัดกับถนนทางหลวงหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง ค่ะพื้นที่อำเภอสีคิ้วเนี่ยที่จะเดินทางไปจังหวัดชัยภูมิแล้วก็จังหวัดบุรีรัมย์จุดที่สามนะคะคือจุดเข้าออกทางหลวงหมายเลข สองเก้าศูนย์ ค่ะระหว่างมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก กับทางหลวง สองเก้าศูนย์ ช่วงกิโลเมตรที่ สิบสี่ ค่ะพื้นที่อำเภอขามทะเลสอเพื่อที่จะเดินทางไปจังหวัดชัยภูมิแล้วก็จังหวัดขอนแก่นแล้วก็จุดเข้าออกทางเลี่ยงเมืองนครราชสีมานะคะระหว่าง เอ็ม หก กับทางหลวงหมายเลข สองศูนย์สี่ ทางเลี่ยงเมืองนครราชสีมาด้านตะวันตกเนี่ยหรือว่าถนนบายพาสช่วงกิโลเมตรที่สามพื้นที่อำเภอเมืองนครราชสีมาค่ะสามารถเดินทางไปที่อำเภอเมืองนครราชสีมาแล้วก็อำเภอปักธงชัยโดยมีบริการห้องน้ำนะคะ หนึ่งจุดยี่สิบ ห้องค่ะช่วงปากช่องถึงสีคิ้วกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ทั้งทิศทางขาเข้าแล้วก็ขาออกค่ะรวมทั้งจุดให้บริการอำนวยความสะดวกและก็บริหารจัดการด้านการจราจรค่ะ
อย่างไรก็ตามนะครับ เส้นทางนี้นะครับจะให้บริการเฉพาะรถยนต์สี่ล้อเท่านั้น โดยใช้ความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ห้ามจอดรถเซลฟี่หรือว่าชมวิวขณะอยู่บนเส้นทางนะครับ ถ้าหากฝ่าฝืนนะครับจะมีโทษปรับ สองพัน บาท และถ้าเกิดว่ามีปัญหาในการใช้บริการ เช่นน้ำมันหมด รถเสีย สามารถโทรแจ้งสายด่วนกรมทางหลวงที่หมายเลข หนึ่งห้าแปดหก ซึ่งสามารถโทรฟรีได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั้งนี้นะครับคาดว่าจะช่วยแบ่งเบาปริมาณการจราจรบนถนนมิตรภาพได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือวันละ สามหมื่น คัน จากปริมาณการจราจรช่วงเทศกาลนะครับที่อยู่ที่ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น คันต่อวัน ส่วนปริมาณการจราจรช่วงเดินทางปกตินะครับจะอยู่ที่ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น คันต่อวันครับ
ถือว่าช่วยบรรเทาเรื่องของการจราจรนะคะที่คับคั่งเนี่ยทุกปีก็ลดน้อยลงจะได้เดินทางคล่องๆกัน
ครับ จะได้กลับถึงบ้านเร็วขึ้นกว่าเดิมครับ
ใช่ค่ะ